สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องน้ำผึ้งพระจันทร์อีกแล้วนะคะ วันนี้จะผัดเผ็ดรวมมิตรค่ะ ไปดูกันเลยจ้า อันดับแรกเราไปเก็บผักกันก่อนนะคะ ไปเลยจ้า ตอนนี้นะคะเราก็จะมาเก็บผักโหระพาที่เราปลูกไว้ค่ะ อันนี้ก็จะเก็บใบกะเพราด้วยนะคะไปใส่กับข้าวส่วนผสมของผัดเผ็ดเรานะคะ มีเป็ด หมูยอ ไก่ มีเห็ดค่ะ แล้วก็ผักมีใบโหระพา กะเพรา กระชาย มะเขือพวง มะเขือเปราะ ใบมะกรูดฉีก พริกแกง พริกไทยสด พริก และใบกระเทียมเถาค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ ใส่พริกแกงลงไปค่ะ ผัดพริกแกงให้หอม ตามด้วยมะเขือพวง มะเขือเปราะค่ะ เป็นเสียงอีหยังเนี่ย
ตามด้วยกระชาย พริกจินดา น้ำตาลทราย หมูยอและไก่ ตามด้วยไส้เป็ด เห็ดออรินจิ ใส่น้ำนิดนึงค่ะ ชิมรสชาติตามใจเลยค่ะ ซอสปรุงรส ผงซุปรสเห็ดหอม พริกไทยสด ใบมะกรูดฉีก
ใบมะกรูดมันเหลือแค่นี้ น่ากินจังเลยค่ะ เบบีทำอาหารอร่อยทุกอย่าง เลยอ้วน สุกแล้วมั้ง พอละ โอเค เอาอันนั้นออกให้หน่อย
ใบโหระพาและกะเพรา ผัดให้เข้ากันและตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมากินกันเลย ผัดชา ไม่ใช่ผัดชา ผัดเผ็ดค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ สุดยอด
อันนั้นแหละ ซิวเต็มปากเลย
อร่อยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอตัวกินก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยววันนี้ขอตัวกินก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย วันนี้ก็ขอตัวกินก่อนนะคะ ขอ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่